ใจพอใจใจ ใจใจทำอะไรลูกทำอะไรทำอะไร ทำอะไรลูกพอใจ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  พอใจ มาลูกพอใจจ๋าอาถอยหลังมาทำไมเนี่ย อาถอยหลังมาทำไมเนี่ยอาถอยหลังมาทำไมเนี่ย เฮ้ เห็นแล้ว นะ นะ เพื่อน เขื่อนลำตะคอง จ้ะ เออปะลูกปะ พอใจสองขวบแปดเดือนค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายคุณผู้ชมค่ะบ๊ายบายไปชัยภูมิกันค่ะไปหาตากับยายค่ะ แวะเที่ยวเหรอคะ พอใจแวะเที่ยวเหรอคะอืมสวยมากเลย สวยจังเลยลูกสาวใครเนี่ยใส่ชุดญี่ปุ่นได้นั่นนะ ไปค่ะบ๊ายบายนั่นนะ อะไรนะลูกอ๋อไอ้นี่เหรอลูก ไปไปแล้วค่ะบ๊ายบาย อ๋ออยากไอ้นี่เหรอลูก วัดอุณหภูมิอ่ะ ตึงตึงสามสิบหกจุดสี่ปกติค่ะป่ะป่ะ